เอ็มเจ ครับ
ครับผม
นี่คุณอยู่เยอรมันมา 15 ปีเหรอ
ใช่ครับผม
คุณเพิ่งเข้ามาใน Hell's Kitchen แต่คนอื่นเนี่ยเขาอยู่กันมาแล้ว 2 อาทิตย์ คุณจะสู้เขาได้ไหมครับ
สู้ได้ครับ Hell's Kitchen เนี่ยต้องการเชฟที่ไม่ธรรมดาครับ ผมก็จะทำเมนูหอยแมลงภู่นะครับ ผัดกับซอส velouté เครื่องเคียงก็คือ Spätzle นะครับ
ยังดีนะครับมาสัปดาห์นี้ ถ้าเชฟมาสัปดาห์ที่แล้วกรรมการไม่ได้ชิมนะครับ
เชฟ เอ็มเจ
ครับผม
คุณเพิ่งเข้ามาที่นี่ คุณพิสูจน์ให้เราเห็นได้ไหมว่าคุณมีฝีมือ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะทำเมนูอะไร
โอ้โห จบมาจากเยอรมันเปิดจานมาแบบอ้าวก็ไม่เท่าไหร่นี่
เชฟ เอ็มเจ นี่อะไรครับ
ยังเอาออกไม่หมดครับ
แล้วคุณทำส่งมาแบบนี้ให้ผมชิมเหรอครับ คุณเพิ่งเดินทางกลับมาจากเยอรมันสำหรับรายการนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระวังคุณจะต้องกลับวันนี้นะครับ
เอ็มเจ คุณหน้าตาสงสัยมาก ติดตรงไหนครับ
ไม่ครับกำลังอ่านตามอยู่ครับ เรื่องบางเรื่องก็เพิ่งเคยอ่านเจอครั้งแรกในการทำอาหารไทยครับมันก็เลยมันนิดนึง
ตามภาษาคนมาวันแรกก็จะอ่องๆหน่อยครับ มันเหมือนพวกเราทุกคนครับ
รบกวน
ได้ ผมว่าพี่เขายัง JETLACK อยู่ครับ
Haley Konya, H group.